สำหรับคันนี้นะครับบอกเลยว่าน่าใช้งานมาก ๆ เป็นพรีเมียม เอส ยู วี car ที่ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับ รถเข้าใหม่คันนี้ก็คือ Mercedes-Benz GLA สองร้อย AMG ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าสภาพเป็นอย่างไรน่าใช้ขนาดไหน ไปเลยครับ สภาพด้านหน้าสวยใหม่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรง กระจังด้านหน้า กันชนด้านหน้านะ คันนี้ไม่มีริ้วรอยจากการใช้งานหนัก ไฟหน้าของเขานะครับ เป็นในส่วนของ แอล อี ดี High Performance ครับ ก็เรียกได้ว่า โอ้โหส่องสว่างได้ไกล เทคโนโลยีนี้คือทันสมัยมาก ๆ ครับ อัตราการเร่งดีครับ ขับสนุกนะฮะ ประหยัดน้ำมันได้ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะ และก็คันนี้นะครับ ใครสนใจมาพิสูจน์ด้วยตาคุณเองเลยว่าสภาพสวยขนาดไหนที่ ONE two auto ได้เลยครับ คันนี้เป็น เอส ยู วี car ที่เป็นแบบทรงแบบ crossover ยังไม่พอ ด้านบนหลังคาเนี่ยเขามีราวหลังคานะ สามารถติด rack เพิ่มเติมได้ ใครที่ชอบปั่นจักรยานไปตั้งแคมปิ้งโหลดของได้หมดเลย กระจกมองข้างก็เป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้านะ สภาพแบบนี้ราคานี้นะถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานครับ ด้านท้ายนะครับของเขามีความสปอร์ตนะครับหลังคาเขาลาดลงมานะฮะแล้วก็สปอยเลอร์หลังมาพร้อมกับไฟเบรกรุ่นที่ สาม ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เส้นสายดูโฉบเฉี่ยวกันชนด้านท้าย AMG ปลายท่อคู่ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมีกล้องมองหลังครับ แล้วก็ที่สำคัญครับมีในส่วนของแฮนด์ฟรีด้วยนี่ฝาประตูด้านท้ายก็เป็นไฟฟ้าอัตโนมัติ พื้นที่ใช้สอยดีครับเก็บของได้เยอะนะฮะแล้วก็เบาะที่นั่งแถวสองเนี่ยสามารถปรับแล้วก็เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ มีม่านบังของอุปกรณ์ครบนะคันนี้ไม่เคยมีการทำสีด้านท้ายหรือว่าชนหนักด้านท้ายมาก่อนครับและรถรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น AMG นะครับสภาพภายในเนี่ยสวยสปอร์ตหรูน่าใช้งานครับที่สำคัญคือเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามี Memory Seat ถึง สาม ตำแหน่งทั้งซ้ายและขวาเลยนะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเดินด้ายตะเข็บสีแดงแบบนี้นะถ้าใครดูอยู่บอกเลยว่าสภาพนี่ใหม่มากๆเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเฉลี่ยต่อปีนะครับเจ้าของเดิมก็ใช้ประมาณปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลถือว่าไม่เยอะครับหน้าจอที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto มี Wireless Charger แอร์ปรับอากาศออโต้แบบนี้นะแล้วก็โหมดการขับขี่มีถึง สี่ โหมดด้วยกัน สามารถปรับใช้งานได้ตามความต้องการเลยนะพวงมาลัยเป็นแบบสามก้านครับพวงมาลัยก็หุ้มหนังเดินด้ายตะเข็บสีแดงตัดท้ายอ่าสปอร์ตน่าใช้งาน สภาพสวยไม่มีรอยถลอกครับสนใจรถคันนี้ก็ห้ามพลาดเลยมาพิสูจน์ด้วยตาคุณเองได้ที่ ONE two auto ของเราได้เลยครับและราคาก็ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเยอะมากๆนะขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคันนี้ครับใครต้องการจัดไฟแนนซ์เอาไปเลยครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ สองหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนคุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ ONE two auto ได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับผมการันตีให้เลยนะครับว่ารถ ONE two auto ทุกคันว่ารถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะฮะเรามี warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศ ONE two auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ